มาเด้อพอเด้อมาแล้วบาดนี้ มาแล้วมาแล้ว
ไอ้พ่อคุณพ่อ เห็นไหมโห้ยเนี่ย โห้
อ๋อบัดนี้จุดประสงค์มาจังไดเนาะสิมามาตาเออ
จุดประสงค์ มาเมื่อนี้ก็ได้ยินข่าวว่า ทั้งที่มีลูกสาว
ครับครับ
งาม เลยอยากมาขอเป็นลูกเขยหลานเขย มาอยู่บ้านไม่ใส่ยาเต็มทีละ
เออ
อ่ามาขับมาคูดมาสั่งมาแปลง
โอ้เป็นนังสั้นบ่ว่าเจ้
ครับ
โอ้ก็เป็นนังสั้นก็โอ้ก็แห้งดีนะแห้งดีก็
ได้หยังมาเนี่ยได้หยังมาเนี่ยแนวได้ได้หยังมาเนี่ย
อืมเนี่ยอ่า
แนวได้มากอะ
เออ
มีหลายแนว
อืม
สร้างมาโคกระบือเงินค้ำกำแก้ว
เออ
แนวอยู่แนวกินแก้วแหวนแสนสัก
โอ้มีแต่แนวดีๆตัวนี้ แต่แนวดีๆโอ้ยเจ้าบ่เอาบ่เอามากก็บ่เอา
บ่เอามาใต้โลกไฟไข่เก็บมาละ ครับ กับคนขี่ข้านก็บ่เอามา
เออ เออมากก็บ่เอาเอออันหน้าก็บ่เอา
เออ
เออเอาแต่แนวดีๆเนาะ
เอาแต่แนวด
เอาคัน
ีๆ
คันว่าท่านก็ ใจใจประสงค์แล้วก็ขอเชิญครับยินดีต้อนรับครับเข้าสู่เฮียนสู่หอสู่ห้อง เอาเชิญครับทุกผู้ทุกคนครุับ
สาธุสาธุสาธ
สาธุ
โอ้ ย โอ้ ย มา
ไหนล่ะ
ใส่ก่อน
ใส่ล่ะสิเขาป้อนเจ้าบ้าวเดินทางมาเมียมันไก่
เฮ้ย มันต้องมีแนวแรกแนวเปลี่ยนกันนี่
ว่าว่ามาอยู่ตะโดนหรอว่าแม่นติ
บอยบ่ได้นี่บ่ได้บ่ได้หัวก็มานี่ละ
เพราะสั่นคือใส่ล่ะลูกพี่เฮา
เฮ้ หัวก็มานี่แล้วเนี่ยนี่แนวเปลี่ยนกัน
แนวเปลี่ยนเพิ่น แนวเรียกเข้าบ้านเข้าซองเออเฮ็ดจังไดจังสิได้เข้าไป
ว่ามันต้องมีตัวน้ำน้ำใสใจจริงเนาะพอเนาะ
เพราะสั่น
เออหมูเห็ดเป็ดไก่เหล่าให้ไก่โตน้ำไหลใจจริงเอาใช้ย่อพร้อมกันใช่
เอาเพราะสั่นบ่ยากเอา
ใช่ ใช่ เออมามามา
โอ้ยยังยังอีกสองประตูสี่ประตูยังเข้าไป
ผู้นี้บ่สิมา
กับผู้นี้ล่ะ
ผู้นี้ มาหาผู้ใด
โอ้ยโอ้ย เห็นจะโดนอะไรหลานไผ่ก็ได้
เอ๊ะ เอาซื้อหยังก่อนผู้
เออ ยื้อบ่ได้
ผู้แนวมักซื้อไผ
ซื้อกิฟครับ
โอ้ซื้อหยังก่อนบ่ได้ยิน
ซื้อกิฟครับ
โอ้ยมันสิได้ยินบ่เนาะทางในมันอยู่ลึกอยู่นี่ เอาเสียงดังๆเสียงดังๆ
นัชชากิติแก่นกุลครับ
อ๋อ
แม่นบ่บัด
ว่าที่ผู้เสียงบ่
น้องนัชชากิติแก่นกุลครับ
อ่าแม่นบ้านแม่นแล้วบัดเอา
โอ้ เอามามามาแมนอยู่เด้เนาะ
แม่นครับแม่นเอา
แมนอยู่ครับแมนอยู่เอ้า
เอาเฮ็ดจังไดบัดมันสิได้เข้าไปบัด
เอาประตูนี่เสียเฮ็ดจังไหนจังสิพานนี่แม่
เออใส่
ประตูนี่บอกค่ะ
เออเอา
ปฏิรูป อันบ่เป็นน้อยนะคะเด้ออันนี้ประตูน้อยเด้อนี่เรียกว่าละครประตูใหญ่เด้อค่ะ
โอ้ย ครับ
เอา
จะผ่านทำยังไงก่อนคุณถึงจะได้ผ่าน ค่าน้ำนมเขา
เออส่งคาเทียมหลานสะก่อนตัว
นั่นล่ะงัดออกมาเฮา
เออส่งคาเทียมหลานสะก่อน
งัดออกมาเลยพ่อย่านหรอกมื่อเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาท่านใดจะพึ่งใจง่ายใจเย็นๆเออรับซะก่อนลูกรับซะก่อนจ้า
โอ้ย เอา
เอ
เอาละ
อ
ผ่าน
รับซะก่อน เออโอ้
โอ้ย
โทษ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 
เขาพยานมาทำนี่เอามาทบปุ๋ยหนึ่งมือนี่
เออมันคือขัดเนี่ย
เออท่านผู้ก่อนเพิ่น
ประตูนี้เป็นจังสี่เนี่ย
วางอ่ะ
ประตูนี้เยาวชนของชาติ
อ่าโอ้
บาดนี้เห็นเจ้าบ่าวมาจังสี่อยากรู้จักว่าเจ้าบ่าวมีความแข็งแรงสักไหนสิเนี่ย
บ่เป็นหยัง โอ้ยตะพัดเกิดได้ไงมาเนี่ยพอเก็บพอไข่จักเทีย
เออ มันเป็นจังสี่มันเป็นแต่ได้บ่
โอ้ย
หัวปีท้ายปีสินี่
เสียวทีเดียวสองคุณเด้
เว้ยเอาจังสี่อยาก
มันถึงว่าแพ้
คันที่เปิดที่เปิดประตูให้นี่
เออ
อยากให้เจ้าบ่าวโชว์ความแข็งแรง
เอาเป็นยังไงยืนพื้นบ่
ยึดพื้นที่เอาเจ้าเสนอเองเนี่ย เสนอเองเนี่ยเอาได้คือการถือไว้ถือไว้ถือไว้
เพราะหลังถ้าหลังเห็นว่าเป็นพอลุงเสียแท่นก็ได้
เ
เอา
ออ
เอานิดเดียว
พ่อแก่มันมาคัก
แค้นบ่ได้แนวนี่แค้นกันบ่ได้ค่ะ
เอาให้หลัง
แท่นเดี๋ยวเพิ่นบอกว่าแท่นบ่ได้ไปเฮ็ดให้เบิ่งได้อยู่
เออเอาให้หลังให้หลัง
เอาเป็นตัวเป็นยางเอาลองเบิ่ง
เอาเอาไปยืน
จักเทียแม่
สามกับพ่อดอกจ้ะ
สามสามเทียสามคนนะลูกอ่ะ
เอา หนึ่งสองสามสี่โอ้ตัวผ่านไหมลูกผ่านไหม
ผ่านบ่ อ่า
ผ่านเอาแจ๊
ออกมา ให้ ประตู
เออสวัสดีครับ
ประตูที่สองนี่แหละ
เออ
ทั้งวัดเจ้าหญิงแล้ว
เอาประตูสุดท้าย
เอา นะ
เดี๋ยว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 
โอ้ขยับมาขยับมา
เอายังมีประตูสี่อยู่
มันคือไหลไปนานเนาะมัน
เอาสี่สี่มันจะจมแล้วคุณแม่เนาะ แม่นครับแม่นมันต้องสี่เออ
อยากให้ทำอะไรบอกเลย
เอาพอไปนะ
ร้องเพลงมีเพลงพอ เพลงจีบสาวอ่ะ
แนวแนวหมักตัวนี้ อ่า
เอาเพลงเคยลองอ่ะ ไอ้ฮัก
เอาจังเหลว
ไอ้ฮักเจ้าอยู่ที่เอาซื้อภาษาเจ้าไหม
ผมหลงรักคุณผู้หญิงชื่อกิฟ ยังให้ได้บอกคักหลายของ
มันมีดนตรีไหมมันบอก
เอามันก็ได้ใช้ดนตรีหรอกดนตรีมันอยู่ในใจ
เอาสดเลย สดเลยสดเลย
เออได้คำก็ได้ดอกเอาลองเบิ้ง
ไอ้ฮักเจ้าอีหลีสาวซื้อกิฟ กิฟ
ผมหลงรักคุณผู้หญิงชื่อกิฟต์
โอ้ยตบมือโอ้โถโถโถเอา
เอาผ่านประตูที่สาม
เปิดว่าล่ะ
ผ่านแล้ว
ผ่านบ่ผ่านบ่เอาผ่านกัน
เอาผ่าน
ใส่กุญแจเดี๋ยวรับรับรับกุญแจสักก้อนเออกุญแจสีชมพู
เดี๋ยว เขามีเขามีเขามีท้ายแล้วท้ายแล้ว
เอา
ว่า
ประตูสุดท้าย
ใช่
ประตูสุดท้ายอยากให้เห็นยัง
เอาประตู
อยากไหนเพื่อนเจ้าบ่าวอยู่ไหนเพื่อนเจ้าบ่าวขอเสียงหน่อย
นี่ใส่ละ
เพื่อนเจ้าบ่าวมานี่เพื่อนเจ้าบ่าว มาเพื่อนเจ้าบ่าวมา เออประตูผู้ไทยเอาเพื่อนเจ้าบ่าวมารับประกันหน่อย
บ่เกี่ยวเด้อคนนี้
พยานผมเป็นพยาน
พยักตัวเอามามาเพื่อนเจ้าบ่าวมา
ครับ
มามาเพื่อนเจ้าบ่าวมา
ขออนุญาตแล้วบาทเนี่ย เพราะตัวบาททุกท้ายเป็นนั้นบาทมันก็พอกัน
บานพับก็พออันนั้นเสา
แม่นบอก บาทอย่างนี้บาทมันเข้ากันได้อยุ่งเรื่อง
เอ้
เอาเอาคนจะวาง อ่า
เอามากระโดดตบสิบครั้งเอา
มาแล้ว
กระโดดตบสิบครั้ง เอามา มากระโดดตบสิบครั้ง
แหมบนพลาดได้บาทเท่า
เอา หก เจ็ดแปดเก้าสิบปรบมือ
ชั่วชั่วนะ
โอ้ยเด็กเนี่ยยอดกู เอาซอยกันตัวซอยกันตัวเอาแม่เปิด
ว่าจะไหนนอกบ้าน
เออเปิดบาริจ้าเปิด โอ้ย
โอ้ยว่าจะใส่กระเป๋า
เพื่อนเจ้าบ่าวเป็นผู้แสดงเอาเอามาบาริ
เอาเชิญเชิญใส่พอภาพมาดิ
สองข่าวไอ้ก่อน
มาเชิญพอภาพ
สองข่าวไอ้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสิเอาตามประเพณีข้างนี้เสียก่อนได้ได้ได้ยับถ่ายรูปจังจัง
ให้เข้าให้คูณให้ห้างให้นี่เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี นอนหลับให้ได้เงินพันนอนฝันให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนแปดมือไปได้แก้วมณีโชติโชคให้พระซอย ของที่หลวงว่าพระ
มีมีผ่ากับมีเอาไว้ท้ายรูปบัดนี้
นะครับแล้วก็ มี คุณแม่สำรอง วิริยะนะครับคุณแม่สศิธร นะครับซึ่งเป็น
เอาอวยมาทั้งทีเออเพิ่นสิว่าจังไหนฝากขอกับเพิ่นให้เจ้าละเว้าพอ เออขอซาขอได้บ่เออมาขอ เออมาขอให้ลูกไส้นี่
พอแล้วมาขอ
พอ เออสิ อืม เออให้ลูกไส้ไอ้ปักนี่เนาะ
เจ้า
ครับ
เว้าไปง่าย ว่าเจ้าบัดนี้เจ้าว่า
เอา ผู้แม่ว่าจังไหนบัดนี้ผู้แม่ว่าจังไหนสิ นั่งกิบเราดีเออ
มาขอลูกไผ่มื้อนี้ไม่ใช่สายที่ตกลงบ่
เออเอาว่าเอาว่าใส่ไม้แน่ ไม่ใส่ไม้แน่ ว่าจังไหน เออ
ยายสายตกลงบ่
นั่น มีครบบ่ค่าดอง
มาแล้ว
เออ เออเดี๋ยวว่าท่านได้นับจะเพิ่งโอเคไว้หลาย เออ
ขอนับคนเด้อจ้า
ขอนับตะกอนเนาะ เอา
นับอันนี้ผู้นับ
เอาก่อนก่อนที่ปูนับนะครับก่อนปูสิได้นับขออนุญาตผมในฐานะ พิธีกร ครับ ขออนุญาตบอกความหมาย คำว่าเงิน บางคนว่างานแต่งเป็นอย่างคือต้องใส่เงิน เพิ่นบอกว่าทดแทนบุญคุณค่าน้ำนมของพ่อของแม่ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่นี่ผู้เป็นตาเป็นย่าย สัวสีเลี้ยงลูกมาอีแม่เนาะ เลี้ยงมาผ้าใหญ่ หักปานแตกแท่งปานไว้ตาผู้เด้ บ่แม่นว่าสีได้กันง่ายๆ ด้วยความหักด้วยความลำบากเพิ่นเลยว่าเอามาเบิ้ง พิสูจน์ใจผู้ชาย พิสูจน์ใจไอ้ปักเนี่ย ว่าสิหักกิบซ้ำไหน เงินซ้ำนี่สลาให้กิบได้บ่ ให้พ่อให้แม่เพิ่นได้บ่ มื้อนี้ปักก็แสดงให้เห็นแล้วเนาะแม่เนาะ ว่าเพิ่นจริงใจ นะครับว่าเพิ่นอยากจะได้น้องกิฟเนี่ยมาเป็นครูชีวิตนะครับ ให้ซุ่มให้เย็นนี่แม่ พัดอยู่นี่พัดให้ก็กวดหนีดีกวดเข่า เงินค้ำให้แลนหลังแลนลังไหลเข้ามาในบ้าน หากินหยังก็ให้หมานให้โซกให้หมาน เงินตัวนี้เป็นทุนเป็นห้อน เป็นบารมีของเพื่อนทั้งสอง ผมเอาไว้ได้นี่ นะครับ เป็นมงคล ของงามปันไดเด้
บ่งามก็สร้างเงินพอแต่ใจงาม
ปัดพัดเข้าครั้งที่หนึ่งเงินทองหลั่งไหล
อ่ารับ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 
ปัดพัดเข้าครั้งที่สองเดี๋ยวเด้อผู้นำอยู่นี่เสียวบ่แม่น
รับรับ เปิดกระเป๋าเนี่ยเปิดกระเป๋าเปิดกระเป๋าออก
โกบเอาจักบาทก็โกบเอาบ่แม่นบ่ให้บาย
เปิดกระเป๋าออก เปิดกระเป๋าออกเปิดกระเป๋าออกเออ
โกบเอา โกบเอาเจ้าของปัดเข้าที่หนึ่งเงินทองหลั่งไหล
เออ
ปัดเข้าที่สองเงินทองก็หลั่งไหล
อ่า
ปัดเข้าครั้งที่สามเต็มไหเต็มแอง มีแต่ห่างแต่มี
กระเป๋าเปิดกระเป๋าเปิดกระเป๋าออกเปิดกระเป๋าออกเอา
เออเปิดกระเป๋าใส่โอ้ยเอานี่เอาเอาพูดเอาไปนี่เอาเอาเอา
ขับเงินไว้
เออ เอาไป
พ่อมาที่นี่พ่อไผ่ผู้อื่นเห็นนะ
เออเออสาธุ ให้งอกให้เงยให้เพิ่มพูนขึ้นมากทวี มีเท่านี้ให้มันหลายกว่าเก่า นะครับให้ล่างหลายกว่าเก่า
ไทย ให้ลูกไทยมาที่นี่
ให้สำเร็จดังประสงค์ทุกประการนั่น มีดอกดาวเรืองแม่ให้เจริญรุ่งเรือง ถั่วเขียว นะครับถั่วแดงถั่วดำงาขาวงาดำอยู่ในนี่หมด มีแต่แนวดีๆงามๆมีแต่แนวดีๆแนวงามๆเอาน้ำแน่พอเอาจังสันละ
แต่แนวดีๆไม่แนวมีแต่แนว
นี่เป็นการอวยพรนะครับถือว่าเป็นการอวยพร นะครับอวยพรให้แก่เจ้าบ่าวเจ้าสาวในวันนี้ โอ้ดีหลาย ขอบคุณนะครับเอ้าคุณแม่ตุ้มเอา ครับผมเออตุ้มเอา นั่นละโอ้ยแบกแบกจังหน่อย เออย่างบาดนี่ย่างซ้ำกว้างๆบาดนี่
เอา
หลังกว้างๆเออเอาไปเมี่ยนบาดนี้แม่บาด
เอาไปเก็บ
เอาไปเก็บโอ้ย
น้ำมองน้ำนั่นแหละน้ำมองน้ำ
ใครใคร
ครับคุณพ่อ ปักกราบลงแทบตักคุณพ่อ น้องกิบกราบลงแทบตัก ฝากเป็นลูกด้วยแม่เด้อ วันนี้ มาฝาก เพื่อให้เป็นลูกนะครับดูแลปกป้องต่อไป นะครับ ต่อไปอาพ่อ กอดก่อนเอาก่อนเอาก่อนนะรับเอารับเอาก่อนรับเอา เอา มาทางนี้มานี่ นะครับขยับมาทาง ฝั่งของ เจ้าสาวนะครับน้องกิ๊บดึงแขนพี่ปั๊กเข้ามา มาโอแปลว่าความนอบน้อม เมื่อเรานอบน้อมผู้ใหญ่ก็จะมี นะครับความเมตตา เอากอด
ก้มหัวลงเด้อล่ะก้มหัวลงจ้า
อากากอดกราบลงแทบตัก ขอเป็นลูก นะครับคุณแม่วันนี้ คุณแม่ สำรอง นะครับคุณแม่สศิธร รับน้องปั๊ก เพื่อเป็นลูกเอากอดได้กอดเลยไม่เป็นไรกอดได้กอดเลย
แม่ยายน้อยกอดลูกเขยแน่
กอดกอด เออกอดเอากอดเอา
เออ
ขยับมาด้านนี้หน่อยหา
หาเบื้องหลัง
หาพอลูกแล้วนั่นไงนี่
มีไรป้าบ่มา
ผ้าผ้าดึงแขนเข้าไป เอาเป็นลูกเป็นหลานเด้อ นะครับมาขอเข้ามาสมมาคารวะเป็นลูกเป็นหลาน เพื่อให้เมตตาปกปักรักษาฝากตัวเป็นคนในครอบครัว นะครับมาฝากเป็นคนในครอบครัว ครับ สาธุ สิ่งไหนดีก็ขอให้บังเกิดเนาะครับเนาะ สิ่งไหนดีก็ขอ
เจ้าสาวยิ้มหน่อยนะคะ ข้างหนึงก็บ่ยกไว้ในลูก
เสร็จแล้ว
เจ้าเจ้าบ่าวมองกล้องครับจับมือไว้ก่อนมองกล้องครับ
เอาประเทศเพื่อนชายภาพงามๆซะก่อน
จับจังสีไหมล่ะมันมันมันไม่เห็นแบบ
ครับ เสร็จแล้วเจ้าสาว
ค้างไว้ค้าง ค้างไว้ก่อนนะครับ
เราจะมีผู้นำครอบครัว คือน้องปั๊กเนี่ยจะเป็นผู้นำครอบครัวน้องกิ๊ฟก็มาฝากอาศัยให้พี่ปั๊กได้ปกปักรักษาคุ้มครองดูแล นะครับฝากนอกจากเป็นวันนี้จะเป็นภรรยาแล้ว พี่ปั๊กวันข้างหน้าก็จะเป็นพี่ ดูแล มากกว่าสามีก็เป็นพี่เป็นพ่อปกปักรักษา นะครับดังนั้นแล้วน้องกิ๊ฟ ได้ฝากเป็นพี่ ฝากพี่ปั๊กฝากน้องปั๊กเนี่ยแหละครับของเราเนี่ยให้เป็น สามีที่ดีปกปักรักษาน้อง เชิญครับ
ครับกลับกลับตักครับ อ่ะ เอามา อ่าอ่าเจ้าสาวหันตะแคงหน้ามาหน่อยครับอ่าก้มไปนะครับ
ยิ้มจักน้อยยิ้มหวานๆเป็นการปกป้องดูแล
ป้าก็ยิ้มนะ
ได้มอบสร้อยทองคำกับพระทองคำได้ไหม พระที่อยู่ในสร้อยเป็น เหรียญหลวงปู่ศิลาเนื้อทองคำ นะครับเป็น ถือว่าให้นอกจากเป็นสัญญาณแห่งความรักยังเป็นความเป็นมงคล ที่มีต่อกัน นะครับ วันนี้ ครอบครัวครอบครัวนี้ก็จะได้เกิดขึ้น เพื่อให้เขา ดูแลซึ่งกันและกัน นะครับ
เบิดไป
ต่อไปน้องกิ๊ฟครับจะได้สวมแหวน
สวมแหวนให้พี่
ให้กับ พี่ปั๊กค่ะนี่
ดึงออกนะครับ
จับ
ประคองมือเจ้าของเออ
โอเคครับหันมามองกล้องครับ
หันเข้าไป ที่ให้มันอยู่เลย
ค้างไว้ก่อนนะ
ใช่ไหม
สร้อย
เจ้าเนี่ยละ
อ่า
อันนี้ได้ป่ะเนี่ยอันนี้ไพ่ที่ใส่ให้กัน
เนี่ย
บักใส่ให้กิ๊บป่ะ เออไปใส่เข้าไป
วางสั่นเนาะ
ตั้ง
เพิ่งเฮีย
เปิดไปพัดลม
เขาต้องเปิดครับมันคือปั่นเถอะ
ครับ ไอ้ นะครับพิจารณาดู นะ ตบมือให้แน่เปีย พ่อ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุอัจจยังอัจจโยเมพันเตมหาเตโช พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาพุทธเสปุเช มา อีเม
เงินหมื่นก็ว่าแม่นมือนี้วันนี้
นา ส
นอนตื่นได้เงินแสนก็ว่าแม่นมือนี้วันนี้ แขนเท้าไก่แขนน้อย
พวกขึ้นไม่ให้ได้ผัวผู้หูให้ได้สู้ผู้กูด้วยเจ้าบ่าวสาวเสพแต่หัวเขาสั้น ให้ดำเกินเกิดเก่า เกิดดังสาวสำน้อยกำลังขึ้นนุ่มกะน้องให้เพิ่นมีอายุล้นเกินคนพ้นเขตห้อยประเทศด้านดาวให้มาน้อมซอยเสียน ปล่อยมีอายุมันยืนยุงทงแทน สาธุเด้อจะได้ลดแก่เท่าขนังเงียง ให้ตึงเต็ม เนื้อ คุ้มยำมัน ผัวเมียดีกูมึงจะได้ว่าคำเอ้ยให้เอิ้นเจ้าได้ไข่คำนี้แก่จังควรอย่าได้หวนหาขอคำบดีมาว่ามือเบื้องซ้ายเจ้าจะเรียกใจผัว มือเบื้องขวาเจ้าจะเรียกใจน้องให้เจ้าปองใจสร้างน้ำกันทุกเศร้าคำผัวเมียทำถูกต้องเฮือนแก้วที่รังหุ้มผู้เปลี่ยนเมียให้ลูกแต่เศร้าตื่นก่อนนอนหลังฟังคำสอนสามีอย่าเรื่องเกินคำเว้าถึงมายามกินข้าวให้ผัวแพงกินก่อนเขาหนึ่งแล้วพนังลาจะค่อยกิน คันมันกินอิ่มแล้วยามนอนเข่าบอนยามจะนอนเบียดข้างยามจะนอนเบียดข้างหัวเจ้าให้ทำลุง ใจประสงค์ต่อตั้งพันที่ผู้ยาน ยามที่ไผพี่ไม้ปอนลุงทุ่งเพ่ง ให้สาวอ้อมสาวไว้สาวไทยสมัยใหม่สาวได้ทำจังสีเมื่อนางที่หง เฮือน
อายุนั้นขอยืนยาวมันพันปีคำดวงทรัพย์สมบัติทั้งปวงเป็นต้นว่าแก้วก้อยห้องเจ้าผู้สู่แนว วันนั้นนั้นขอสีใสเหลี่ยมงามน้องผุดพองงามผันท้องคือที่โดดหยาดย่อยอย่ามีเศร้าเผาตุลี สูเจนั้นใจ
การมีชีวิตคู่นะลูกมันต้องอดทน อย่าลืมว่าความอดทนเป็นหลักใหญ่ ถูก อยู่เคียงข้างกันตลอดให้อภัยกัน มีให้อภัยกัน ให้อยู่กันนานอยู่กันลื่น ต่างคนต่างพ่อต่างแม่ต่างลูกมาอยู่รวมกัน ถูกไหมตอนเป็นแฟนกันจะอยู่แบบไหนนะลูกแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราใช้นามสกุลเขา เมื่อไหร่ที่เราเป็นแม่ของลูก เราต้องรับผิดชอบความรับผิดชอบเยอะแยะมากมาย ผู้ชายก็ต้องเป็นพ่อ เป็นสามี ดูแลกันและกัน หนักเอาเบาสู้ ไม่มีก็ช่วยกันหามีก็ช่วยกันเก็บ ต้องเอาเงินไว้กับผู้หญิงนะถึงจะเก็บได้ใช่ไหมลูกเออเขาเชื่อใจว่าเขาเป็นคนที่จะเก็บเงินได้นะแม่เชื่อใจนะเออ คงรักกันให้ยั่งยืน อย่าลืมความอดทนเป็นหลักใหญ่ ห้ามขนของออกจากบ้านโดยเด็ดขาดไม่ว่าจะทะเลาะกันอะไรยังไงก็ตาม ฉันจะอยู่บ้านหลังนี้ด้วยกันกับเธอ ผู้ชายจะว่ายังไงก็ตามแต่ฉันจะอยู่กับเธอตลอดไป ชั่วนิจนิรันดร์แบบยายนงเลย
ไม่ต้องออกจากบ้าน
ห้ามออกจากบ้านโดยเด็ดขาด เขาจะไปไหนก็เรื่องของเขาผู้ชายแต่เราจะต้องไม่ออกเด็ดขาด ทรัพย์สมบัติทุกอย่างเป็นของเราเป็นของลูกเรา ต่อไปอนาคตเราต้องมีลูกมีครอบครัว รักพ่อแม่เขาญาติพี่น้องเขา เหมือนกับรักญาติพี่น้องเรา เราก็ต้องรักญาติพี่น้องเขาเหมือนกับรักญาติพี่น้องเรา
แม่
อย่าว่าพ่อแม่ของพ่อแม่เราไม่มีเนาะ
ที่บอกแม่เขามาบ่ ไปบ่ ไปแม่แม่ ไปส่งเขา
เราด้วยกันทั้งสองคน
ส่งเขาเขาเลี้ยงหัว
ฉันยังรักพ่อแม่ฉันน้องฉันพี่ฉันเธอก็ต้องรักฉันพ่อแม่ฉันพี่ฉันน้องฉันเหมือนกันกับเรา อืม อ้าวโอเค คงรักกันนานๆ
เรียบร้อย
คุณตาไม่ให้โอวาทหน่อย
ผมเหรอครับก็มีแค่
เอาคุณตา
ทำอะไรก็ให้มีสติ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ผู้ชายแหละมันจะพลาดพลั้ง
ให้มีสติก่อนสตาร์ท
ให้มีสติก่อน แต่พลาดพลั้งมาก็ทางนี้ก็ต้องให้อภัย นะครับแค่นั้นเอง
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
สติกับให้อภัยครับ
ต้องให้แม่นอนเป็นตัวอย่าง
ไม่หรอก
ไม่ต้อง
ไม่ต้องใช่ไหม
ไม่ทำอย่างนี้
ต้องไหมต้องไหม
ครับ เสร็จแล้วอวยพรยืนตรงนี้ครับยืนอยู่ปลายเหมือนกัน
ดอกไม้โปรย
อวยพรครับแล้วก็เอาเงินให้
เจริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรืองเหมือนดอกดาวเรือง
เจริญรุ่งเรือง ขอโทษนะป๊าเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในชีวิตการงานชีวิตคู่นะลูก
สีเหลืองรุ่งเรืองก้าวหน้า เงินทอง
ได้คือกัน
ไหลมาเทมา
ได้ได้หมด
เงินไหลมาเทมา เต็มบ้านเต็มเมือง มีทรัพย์สมบัติรู้จักเก็บงำ ชีวิตจะมีความสุข มีบ้างใช้บ้างเก็บบ้าง แบ่งปันบ้าง
เชิญขึ้นเตียงเป็นตัวอย่าง
ใช่ค่ะ
เด้อ
ได้ผ้าห่ม
ดูไว้เป็นตัวอย่าง
เอ อ
ให้ฮักให้แพงกัน
อันนี้คือนอนจริงอ่ะ อันนี้คือนอนไม่ปาไม่ต้อง
โอ้ นี่ละมันต้องจังซี่ละ
นี่มันต้องแบบนี้
ไม่นอนด้วยกันต้องนอนท่านี้
เยี่ยม
เออ
บ่าวนะ
เจ้าบ่าวนั่งไปพับเพียบไปเจ้าบ่าวอ่ะ
เจ้าบ่าวพับเพียบไป
นั่งงามๆนั่งดีๆ เจ้าสาว
ว่าท่านได้นั่งไปเที่ยมได้อลูก ลูกจ๋า
เบิ่งฟังอีแม่เราสิสอน
ลงมาลงมา มานั่งทั้งพี่เจ้า ให้ผัวนะเออ
ศีลเด้อล่ะเด้อ
อันนี้ขอขมาผัว
แม่ลบนิดนึงให้น้องไทยไทยลูกเออ
แม่แม่ แม่อย่าบอกนะ
ข่อยบ่บอกเจ้าเว้าเอาสิ่งใดที่ดีๆ
วัน วันพระวันศีลแจ้งคันหาสมมา
เว้า อืม สิ่งดีๆ
ตัว ฝากแม่ว่างไปบอกเมียผมอยู่เฮียนให้เฮ็ดจังซี่นะ
อ่า แม่ เอออีหลาก้มลง
อ่า
ใส่ตักพี่ลูกก้มลงใส่ตักอาย
อ่าอย่าให้เด้ออย่าให้อ้ายเด้อว่าน้ำ
เออ อย่าให้กันเด้อ
อย่าให้อ้ายเด้อบัดนี้นอนครับผมนอนเอาแดงของไผของไผ
อืม เออเสียงก็เสียไปลูก
นอนคือเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเอียงให้เบิ่งว่าหั่นเฮ็ดนี่คือเพิ่น
อืมเฮ็ดคือ
เฮ็ดคือเพิ่นว่าหั่น
เฮ็ดคืออีพ่อกับอีแม่เฮ็ดน่ะ
อืมเฮ็ดคืออัน ดี
อ่านอน
นี่
ชีวิตครอบครัวจะอบอุ่นเออ
ลง หัวคืออยู่สูงแท้เออ
นั่นละ
ห่วยแต่งทางเขียนเหลี่ยงวะ
นอนลง
เอานอน
เอา
เอากายได้ไปหยังปักเป็น
เออ
กอดไหมกอดไหมกอดไหม
เออ
กอดไหม
กอดไหมเออ
เอาดีหลายดีหลาย
หอมเลยครับหอมเลย
เฮ้ยหมู่เจ้านี่ก็แต่งเขาเจ้าดีเนาะ
เอาเอา